สรุปดวงชะตาเดือนกรกฎาคม 2568 สำหรับชาวราศีเมษ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท้าทายของคุณลัคนาเมษอย่างยิ่ง แต่คุณก็ไม่ต้องกังวลใจไป คุณเป็นเหมือนนักรบที่มีเกราะกำบัง อุปสรรคใดๆ ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ และทุกปัญหาคือโอกาสในการก้าวไปข้างหน้า เดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวลัคนาเมษคือเดือนแห่งความมั่นคงและครอบครัว คุณจะกลับไปให้ความสำคัญกับเรื่องที่บ้าน ธุรกิจ หรือการจัดการทรัพย์สินบางอย่าง อาจมีการซื้อขาย ปรับปรุง หรือเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกี่ยวกับความมั่นคง ตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคม ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนการเงิน และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ตั้งแต่ต้นเดือน การเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณมีความกล้าหาญและพลังใจที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง และการที่ดาวศุกร์มาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูในเรือนการเงิน บ่งบอกถึงการซื้อง่ายขายคล่อง เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ควรจัดโปรโมชั่นและขายให้ได้มากที่สุด เพราะจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีในช่วงปลายปี ให้คุณมีความขยันในการหารายได้เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะทำงานประจำควบคู่ไปกับการค้าขาย หรือมองหาช่องทางใหม่ๆในการเพิ่มรายได้ ดาวศุกร์อีกด้านหนึ่งคือดาวปัตตนิ ซึ่งเมื่อโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน ตัวคุณกับชู่ช่วยกันทำมาหากิน ระวังเงินเต็มบ้านแล้วกันนะ อย่าทะเลาะกัน เพราะจะส่งผลเสีย ท่อส่งเงินจะอุดตันได้ คนโสดหากกำลังศึกษาดูใจกับใคร มีเกณฑ์สมหวัง ความสัมพันธ์จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ วันที่ 17 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนพันธุ และได้ตำแหน่งมหาจักร คุณจะเริ่มวางแผนอย่างจริงจัง เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนทรัพย์สิน เช่น รถยนต์ หรือที่ดิน เพื่อให้ตรงกับความต้องการและโจทย์ชีวิตมากขึ้น คุณอาจคิดถึงการเปิดกิจการ หรือสร้างอาชีพที่2ที่ 3 ความคิดเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และพร้อมลงมือทำ ถือว่าดวงเปิด ฟ้าเปิด อย่างแท้จริง วันที่ 19 กรกฎาคม ดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนสหัสชะ และเป็นเกษตราธิบดี พร้อมกับดาวเกต ทั้งสองเป็นคู่แห่งความขยัน และโดดเด่นในการเข้าสังคม แม้ดาวพุธจะพักองศา แต่ก็เป็นการพักเพื่อเตรียมพร้อม คุณจะโดดเด่นในการพูดคุย เจรจา ขายของ และโปรโมตตัวเอง การที่ดาวพุธและดาวเกตมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดี บ่งบอกถึงการเป็นผู้ทรงศีล ที่ต้องมีความซื่อสัตย์ ศรัทธา และจริงใจ คุณจะสามารถกรองคนได้ว่าใครดีหรือไม่ดี และจะได้รับการตอบรับที่ดี เมื่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ขอเพียงพูดความจริงเท่านั้น วันที่ 27 กรกฎาคม ดาวอังคาร ดาวประจำตัว โคจรเข้าสู่เรือนอริ ได้ตำแหน่งมหาจักร ในวันเดียวกัน ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนสหชะ ตามหลักการที่ ลบกับลบเจอกันเป็นบวก หมายความว่าปัญหาใด ๆ ที่เข้ามา หากคุณแก้ไขด้วยความจริงใจ มีเหตุผล จะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอน และตำแหน่งมหาจักรของดาวอังคารในเรือนอริ บ่งบอกว่าคุณต้องออกแรง และไม่สามารถรอจังหวะได้อีกต่อไป การลงมือทำในเรื่องการเงินการทอง จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ตรงนี้ หากคุณอยากได้เงิน หรือโอกาส คุณต้องออกสังคม เปิดตัว และทำทุกอย่างให้ผู้อื่นรับรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ เปิดหน้าไลฟ์เลยสิ คุณจะเป็นที่รู้จัก หากคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้า ควรลองรับสินค้าจากหลายแหล่ง มีความหลากหลายในสินค้าและราคา อย่าจำกัดตัวเองอยู่ในมุมเดียว เปิดตา เปิดหู เปิดทุกอย่าง นั่นคือเปิดโอกาสให้ชีวิตคุณเอง